ค่ะกล่าวนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะคะกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะพวกดิฉันคณะสารพันเดินทางมาจากวิทยุแดนน้ำทินปลา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะพี่น้องคะมื้อนี้มีโอกาสได้มาโฮมเสียงกับพี่น้องตำบลดงสิงห์เนาะจ้ามาด้วยกันสามบทกลอนด้วยกันนะจ้าซึ่งประกอบไปด้วยกลอนที่หนึ่งคือกลอนบอกบานเนาะจ้ากลอนที่สองคือ กลอนพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงนะคะกลอนที่สามคือกลอน แผ่เมตตาหลวงค่ะ เชิญเราฟังพร้อมๆกันเลยจ้า สดๆเป็นกำลังใจให้สารพันด้วยจ้าขอบพระคุณหลายๆจ้า
ฟังเถิดฟังให้ดีดารุณีจะเฉลย เจนเอ่ยไม่ต้องเกรงบ่แม่นเสียงเพลงแต่เป็นสรพัน พวกดิฉันมา วันนี้บ่ มีที่มากันหาคน คนที่หนึ่งชื่อจิสอนคนที่สองชื่อไมตรี คนที่สามชื่อสำลีคนที่สี่ชื่อนิตยา มาถึงคนที่ห้าชื่อราณีอยู่ที่ท่าตู มาตุ้มโฮมงานทอดเทียนรวมกับพี่น้องตำบลดงสิงห์ ขอบคุณขอบคุณจริงๆกำนันนิยมพาเจริญ เชิญมาห่วมบุญทอดข้าวสารสุขสำราญทุกท่านเถิด มาทำบุญในวันนี้ให้โชคดีทุกท่านเถิด
ไปฟังก่อนที่สองต่อเลยจ้า
สิบนิ้วขอพระนมกราบบังคมสะดุดี สมเด็จพระผู้มีอ งจักรีภูมิพล สิ้นพระชนจากเราไปสู่ภาลัยแดนวิมาน โครงการพอทำไว้ได้ห่วงใยไทยทั้งพ้อง ปกป้องและคุ้มภัยพาย้ายไปทั่วธานี พระองค์ทรงเสริมสิ่งทั่วชีวิตปวงประชา ทรงคิดแก้ปัญหาเพื่อป้องเวลาและนาที ทรงคิดทฤษฎีล้วนมากมีคุณอนันต์ พึ่งพาพระผู้มีเพื่อป้องกันความทุกข์ตรง พระบารมีแผ่ไพศาลทุกโครงการลูกใส่ใจ ทำให้ความพอเพียงและเพียงพอตามพอสอน ขอเชิญพระดวงวิญญาณพระผู้บานจงสุขี ขอน้อมนำคำสอนปฏิบัติ จะไม่ ขัดคำของพ่อเคยสั่งสอน จะยึดมั่นเศรษฐกิจพอเพียงนะมาปรับใช้แบบถาวร ไม่เดือดร้อนมีทุกอย่างที่บ้าน เรา จะทำนาทำสวน จะปลูกผัก ทุกๆอย่างคือหลักคือเป้า หมาย ขอน้อมนำพระ ราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงไปเลี้ยงกาย หญิงและชายจะอยู่เย็นเป็นสุข ทุกคืน วัน สารพันคลื่นร้อยสามจุดเจ็ดห้า ถวายอาลัย ส่งเสด็จสวรรคาลัยยา ห่วงใย ปวงประชา ไปฟังก่อนที่สามจ้า โอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้าสัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพนาสัตตา เวราอย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็นจงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดาพวกผู้ข้าขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอนทั่วสิงคอนสุขทุกวัน สัพเพปุคาลา มนุสสา มารวมกัน ที่ใจโทษมหันอภัยกันมีเมตตา เจ้าแม่ธรณีทุกพื้นที่พาสุธา สัพเพปุริสา อิทธิยามีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวิน สัพเพ หรือปีศาจที่พวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินบ่มีกินทรมาน ตือเปรตพวกอดข้าวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัยพ่อแม่ให้ทำบุญมา ทำบุญส่งไปหาได้เยียวยาอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย บัดนี้ เออพุทธศักราชลำข้ามขีดสองพันโพธิญาณตัดสองโลกากลัว แล้วปวงประชาชาวเสือบริษัททั้งสี่รักษาคำเพิ่นเสียดีหายบ่ให้สูง เออบอกให้ทำบุญไว้ท่านาไม่แจกใจบัดหาตายสิได้ขึ้นสั้นฟ้าพระองค์เจ้าเพิ่นเล่ามา แล้วบอนบอดีสัวสาบาปใหญ่ไฟนรกบอนสิตกลงคุงบัวกว้าง ขังหวน แล้วบอกให้เช้านี่ก่อนเวนเห็นหรือยังพวกพ่อใหญ่บอนบอดีเพิ่นบอกไว้ไขคอแม่นสั่งสอน เออบอกให้หนีจากหอนมาซ้ำหงเศร้าเย็นบอนได้เป็นเข็นคอให้เลาะหนีไกลเยิน แล้วบอนมันดีให้เฮาเดินไปไกลเดินไว้ ไป ขึ้น สัว สวรรค์สันดอกนาสถาน เดิงเดิง ลัน สาธุ
สาธุ